พักดราม่านะคะวันนี้เรามาดื่มกันที่สุขุมวิท24นะคะ ตอนแรกนะคะกี้ก็ไม่ได้ใช้ไฟดารานะคะ น่าจะออกมาประมาณนี้นะ ทุกคน ร้านเขาคืออาหารดีมากแต่ไม่ได้ถ่ายเลยเพราะว่าหิวมากกินหมดมากับน้องฟ้านะคะแล้วก็เอลิกด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ หันไปนะคะก็จะเป็นมาร์กี้บิวตี้กูรูนะคะ นี่เป็นไงล่ะฉ่ำไปล่ะ ฉันทำคลิปไปอ่ะฉันก็บอกในคลิปนะว่าคนเรามันไม่มีดีแบบ 100% เธอเข้าใจปะ นี่เห็นไหมแล้วกลุ่มเนี้ยก็คบกันมานานมากไม่ต่ำกว่าประมาณ5ปีอ่ะพอกี้รู้จักกับน้องฟ้ามา7ปีแล้วทุกคน นี่แล้วก็มา GOT ต่อนะคะอยู่ตรงสุขุมวิท24นะคะ เราก็เที่ยวกันแบบนี้ประจำนะคะทุกคน เพลงดีมากนานๆทีมาดื่มไวน์ทีหนึ่งนะคะทุกคน แต่ตอนไปคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะตอนนี้ไม่สั่งเครื่องดื่มเลย อ่ะคนก็เริ่มเยอะขึ้นมาแล้วนะคะ GOT นะคะเป็นร้านที่อยากมามากเพราะว่าเห็นคนมากันเยอะมากเลยนะคะนี่ เราก็เปิด เหล้าชุด VIP นะคะทุกคน สาวๆแบบเต้นกันน่ารักแล้วก็หุ่นดีกันทุกคนเลยนะคะ ปังมากดูดิแล้วน้องฟ้านะคะก็อยากเอาไอ้ที่คลุมหัวมาใส่เพื่อนๆก็ห้ามบอกว่ามึงจะใส่เลยมึงจะใส่เลย จะบอกว่าไม่มีใคร 100% หรอกแม้กระทั่งตัวกี้เองแม้กระทั่งตัวฟ้าแต่เวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมาอย่าทำร้ายกันเว้ยมันมีคนที่ เกิดเรื่องขึ้นมาแล้วทำร้ายกันจริงๆนะไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆอ่ะ เนี่ยคบกันมานานมากประมาณ7ปีแล้วทุกคนมันก็มีเรื่องแบบ เข้าใจผิดไม่เข้าใจกันบ้างเป็นธรรมดาแต่เราไม่เคยทำร้ายกันนะคะทุกคนเวลาที่มีปัญหากันอ่ะก็ต่างคนต่างอยู่ไม่เคยมานั่งแบบให้ร้ายกันทุกคนเข้าใจปะ เวลาไม่เข้าใจกันก็ต่างคนต่างอยู่แบบไม่ต้องมานั่งแบบทะเลาะกันออกหน้าสื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ต้องมานั่งใส่ไฟกันนะคะไม่ชอบกันก็ต่างคนต่างอยู่เคลียร์กันได้ค่อยกลับมาคบกันใหม่ไม่ใช่แบบ วางไฟให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่โอเคนะทุกคน ส่วนอะไรที่ผิดก็ว่าไปตามผิดไม่มีใครที่ถูกต้องแบบ 100% หรอกไม่มีใครดีเท่าจุดๆๆมึงค่ะ แต่ถ้าเคมีเข้ากันได้ก็คบกันต่อแค่นั้นเองทุกคนไม่มีอะไรเลยในการแบบคบเพื่อนอะจริงๆนะ และสำหรับฉันแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่มอะ ก็คิดว่าฟ้าก็ยังเป็นคนที่น่ารักกับทุกคนอยู่ดี ตัวจริงฟ้ากับในโลกออนไลน์อ่ะคือคนละคนกันนะ ในโลกออนไลน์ก็จะเป็น character ใช่ไหมส่วนตัวจริงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งน้องไม่ค่อยพูดด้วยซ้ำทุกคน เมืองมันไม่มีใครที่จะแบบมานั่งแบบด่าคนได้ตลอด24ชั่วโมงเข้าใจปะ เขาก็ทำเพื่อ เป็น character เพื่อขายของมึงถ้ามาอยู่ด้วยกันคบกันแล้วมานั่งด่ากันน่ะฉันเชื่อว่าไม่มีคนคบกันได้เธอเข้าใจปะ และสุดท้ายเหรียญมีสองด้านเสมออย่าตัดสินคนจากด้านเดียวนะคะยังไงก็ยืนยันว่ารักฟ้าอยู่ข้างฟ้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะมาร์กี้บิวตี้กูรูค่ะ